ทิฏฐิอันถือเอาที่สุดว่าโลกเที่ยงย่อมถือผิดด้วยอาการห้าเป็นไฉน ทิฏฐิคือความลูบคลำด้วยความถือผิดว่า รูปเป็นโลกและเป็นของเที่ยง ทิฏฐินั้นถือเอาที่สุดเช่นนั้น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า อันตคาหิกะทิฏฐิ ทิฏฐิไม่ใช่วัตถุ วัตถุไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิเป็นอย่างหนึ่ง วัตถุเป็นอย่างหนึ่ง ทิฏฐิและวัตถุนี้เป็นทิฏฐิที่ถือเอาที่สุดว่าโลกเที่ยงที่หนึ่ง อันตราหิกะทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิ ละถึงเหล่านี้เป็นสังโยชน์แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิคือความลูบคลำด้วยความถือผิดว่า เวทนาเป็นโลกและเป็นของเที่ยง ละถึง สัญญาเป็นโลกและเป็นของเที่ยง ละถึง สังขารเป็นโลกและเป็นของเที่ยง ละถึง วิญญาณเป็นโลกและเป็นของเที่ยง ทิฏฐินั้นถือเอาที่สุดเช่นนั้น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า อันตคาหิกะทิฏฐิ ทิฏฐิไม่ใช่วัตถุ ทิฏฐิและวัตถุนี้เป็นทิฏฐิที่ถือเอาที่สุดว่าโลกเที่ยงที่ห้า เป็นอันตคาหิกะทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ละถึง เหล่านี้เป็นสังโยชน์แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิอันถือเอาที่สุดว่าโลกเที่ยง ย่อมถือผิดด้วยอาการห้าเหล่านี้